กลับมาอีกครั้งกับการรีวิวรถกระบะตอนเดียวมือสองของโอ๋ตอนเดียวนะครับ ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหารถกระบะตอนเดียวมือสองเอาไว้ใช้งานอยู่ในขณะนี้นะครับ ให้กดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กดทุกอย่างออกไปนะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้า 2024 เครื่อง 3,000 ใหม่ล่าสุดครับคันนี้ไมล์น้อย 7,000 กว่ากิโลเท่านั้นเอง และที่พิเศษสุดนะครับคันนี้เป็นเพลาลอยด้วยเพื่อนๆนะครับ 5 ตันบรรทุกได้สบายๆคันแรกเลยนะครับที่เรามีนะครับ คิดว่าที่อื่นก็ยังคงไม่มีเหมือนกันนะครับโฉม 2024 คันนี้สวยมากเพื่อนๆเรามาดูใกล้ๆนะ ผมเอาแบบฟรีดาวน์ด้วยนะครับเพลาลอย 5 ตันคันนี้เอาแบบฟรีดาวน์ สวยๆ หน้าตาหล่อๆ ไฟคมสวยแบบนี้นะครับ โฉม 24 เพื่อนๆอาจจะยังไม่เคยเห็นเป็นเพลาเป็นมือสองมานะครับคันแรกเลย ดูฮะกระจังออกแบบต่างกับปี 2023 นะครับ ทั้งตัวกระโปรงด้วยนะครับ ทั้งตัวชุดไฟหน้านะครับ แล้วก็ชุดกันชนหน้าด้วยนะครับ มาพร้อมกับชุดล้อแม็กสวยๆ แบบนี้ขอบ 18 นิ้วจัดทรงให้หล่อๆนะครับ ยางลงดินแค่ 7,000 โลเพื่อนๆ มันเทียบป้ายแดงได้เลยนะครับ เราไปดูกันต่อนะครับ ในเรื่องของช่วงล่างด้านหลังเนี่ย จะเป็นเพลาลอยแบบนี้นะ สวยๆหล่อๆนะครับ เอาไปใช้งานบรรทุกหนักได้ถึง 5 ตันเลยทีเดียวนะครับ ของใหม่ทั้งหมดเลยคู่ตัวรถเข้ามาเลยนะครับ ยางใหม่ XCD 2 ขอบ 15 นิ้วยางใหม่ ชุดแหนบหนาเป็นตับเลยนะครับ แล้วที่สำคัญกระบะ liner กระบะตัวรถไม่เคยเจาะ เพราะคันนี้เขายังไม่เคยใช้งานเลยนะครับ ไม่มีรูต่างๆนะครับ ด้านในก็ไม่มีรูด้วยนะเพื่อนๆนะ เรามาดูได้เลยนะครับ บางเดิมทั้งหมดเลยนะครับ แล้วพิเศษด้านท้ายนะครับ ดูช่วงล่างด้านหลังนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้ดูไปพร้อม ๆ กันนะครับ ช่วงล่างด้านหลังนี่สามารถบรรทุกหนักได้ถึง 5 ตันเลยทีเดียว เพื่อนๆเอาไปใช้งานแบบฟรีดาวน์ไม่ต้องดาวน์นะ เพื่อนๆแค่เอาเครดิตมาออกรถเท่านั้นเอง ไม่ยากแค่ทักมาที่โอ๋ตอนเดียวช่องทางอยู่นะครับ ด้านล่างเลยนะครับ ด้านล่างของคลิปนี้ถ้าเป็นต่อๆก็ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ เพื่อนๆนะ เรามาดูรอบๆคันด้านนี้กันนะครับ ในห้องโดยสารก็สวยเทียบป้ายแดงได้เลยนะครับ ของเราเนี่ย ไมล์แท้ 100% 7,000 กว่ากิโล เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนะครับเพื่อนๆนะ 7,000 กว่ากิโลสภาพมันต้องเนี้ยบแบบนี้เพื่อนๆลองเข้าไปดูนะครับ สวยๆสำหรับ คันนี้ 7,473 กิโลเท่านั้นเองนะครับ 7,478 กิโลนะครับ แล้วก็จะมีหน้าจอมาคู่ตัวของเขาสำคัญเลยถ้าเป็น 24 แท้เนี่ยต้องมีหน้าจอตัวนี้สามารถปรับ สามารถรับรู้ถึงในส่วนของความเอียงตัวรถได้แบบนี้นะครับ นี่คือจอแท้ของเขานะครับ แบบนี้เลยนะครับ ภายในเอี่ยมป้ายแดงแน่นอนนะครับ สวยๆแบบนี้หล่อๆแบบนี้ คันนี้คันแรกเลยเพื่อนๆอย่าพลาด เอาฟรีดาวน์ไม่ต้องคิดมากแล้วนะครับ มีคันเดียวผมคิดว่าหายากนะครับ หน้า 24 แบบนี้แล้วก็ฟรีดาวน์ด้วย ไม่มีใครมีแน่นอนมาดูภายในห้องเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 3,000 cc 190 แรงม้า ตัวที่นิยมใช้ที่สุดของเรานั่นเองนะครับ ภายในโครงสร้างป้ายแดงทั้งหมด เหมือนกับโชว์รูม ผมบอกเลยว่าแต่ละคันเนี่ยคัดมาให้พิเศษนะครับ ไม่มีชนพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน โครงสร้างหลักเหมือนเดิมครับ เพจเดิมโรงงานพลาสติกยังอยู่นะครับพลาสติกยังอยู่แบบนี้เลยอุดสั้นแล้วก็ล้วงเข้าไปข้างในนะครับล้วงเข้าไปดู สั้นแน่นอนนะครับแบบนี้นี่เดิมเลยน็อตไม่ขยับนะครับทุกตัว ไม่มีทำสีแน่นอนนะครับสวยมากนะครับ กระโปรงเดิมจิก ซีลกาวยางต้องนิ่มแบบนี้นะครับเดิมๆแบบนี้ไม่เคยทำสีเลยนะครับ สวยๆแบบนี้เพื่อนๆเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ แบบไม่ต้องดาวผมบอกเลยหน้า24หล่อๆแบบนี้เพื่อนๆมาดูพร้อมๆกันมาที่โอ๋ตอนเดียวที่บางบัวทองนนทบุรีแบบนี้นะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะทักกันมานะฟรีดาวไม่ต้องดาวคันนี้ 3,000 cc ปี 2024 นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วยังมีรถอีกหลายคันนะเพื่อนๆนะมีรีโวอีกนะครับเดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆดูนะรีโวนะครับรีโวคันนี้เอาผ่อน 6,000 รีโวปี 20 ป้ายประมูลปี 20 ตู้ทึบ2 เมตร 10เดี๋ยวมาดูหน่อยมาดูอีกหน่อยนึงนะ คันนี้หล่อๆเลยคันนี้ปี 2023 เทาแลมโบ 23 ทรงหล่อมากนะครับจัดทรงได้หล่อมากคันนี้นะครับเอาไปใช้งานได้เลยคันนี้เทาแลมโบนะครับเพื่อนๆนะอีกคันนึงนะคันนี้ปี 22 นะ ปี 22 คันนี้ก็หล่อมากนะครับ ปี 22 เครื่อง 3,000 ทั้งหมดทุกคันที่เห็นในเครื่อง 3,000 หมดเลยเอาฟรีดาวน์ทุกคันนะเพื่อนๆนะฝากไว้ด้วยกับโอ๋ตอนเดียวนะครับขอบคุณครับ